สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเชอแตมใน Tuesday with เจ ที Podcast Podcast ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุยกับคุณในวันอังคารค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หายไปอีกแล้วหนึ่งสัปดาห์ ต้องขอโทษด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อคราวที่แล้วว่า ช่วงนี้พอเริ่มกลับมามีงานปกติแล้วก็ค่อนข้างจะไม่มีเวลาเยอะเท่าไหร่ อ่า แต่จะไม่หายไปนานนะคะ เอาล่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่น่าตื่นเต้นกันดีกว่า คือเมื่อวันก่อนค่ะ เชอแตมเพิ่งไป Drive-in Theater มา เออ เป็นบาง บางที่เขาก็จะเรียก Drive-in Theater นะคะ บางทีก็จะเป็น Cinema ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการจัด Drive-in ดูหนังเนาะ เออ ก็เป็นประสบการณ์ที่ตื่นเต้น แล้วก็ เอ่อ หลายคนก็อยากทราบว่าเป็นยังไง วันนี้ก็เลยจะมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง พอดีว่าเรา เอ่อ เป็นผู้โชคดีค่ะ ไป เอ่อ ตอบคำถามในที่เขาแจกบัตรของเมเจอร์นะคะ อันนี้เราไปดูของเมเจอร์นะคะ จริงๆเขาก็จัดเหมือนกันเลย สองที่คนละที่ทั้งของ เอส เอฟ แล้วก็เมเจอร์ แต่คราวนี้อันนี้เราได้บัตรไปดูของเมเจอร์ รอบของวันนั้นเป็นเรื่อง Begin Again เออ โรแมนติกมากเลย ส่วนตัวตอนแรกก็ทำใจไปประมาณหนึ่งค่ะว่าด้วยความที่มันเป็นครั้งแรกของประเทศไทย เป็นการระบบจัดการใหม่ เป็น เอ่อ เป็นทุกอย่างใหม่หมดเลย เราต้องดับเครื่องดู ทั้งจอจะเป็นยังไง แล้วแอร์จะ จะติดตั้งยังไง เครื่องเสียงจะติดตั้งยังไง เราก็คิดเอาไปประมาณหนึ่งว่าแบบ เอ๊ะ มันอาจจะได้ยินไม่ชัดหรือเปล่า เสียงมันจะดีเลย์ไหม หรือว่ามันจะติดขัดอะไรมากไหม แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ ที่ที่กลัวมากเลยก็คือเรื่องเราจะต้องต่อแถวนานไหม ขับรถขึ้นไปขึ้นลง เอ่อ ที่จอดรถเนี่ย มันจะใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเวลาที่ถ้าเกิดว่าเราไปดูละครเวทีใช่ไหมคะ แล้วเลิกพร้อมกันอะ มันก็จะแบบกว่าจะวนลงห้างได้อะ ละครจบห้าทุ่มครึ่งอย่างเงี้ย ลงถึงห้างล่างตีหนึ่งอะไรเงี้ย คือก็เลยเสียวตรงนั้นเหมือนกัน แต่ว่าปรากฏว่าพอพอถึงวันจริงอ่ะ เฮ้ยเขาระบบจัดการดีมากเลยอาจจะอาจจะเนื่องจากว่าเราไปดูในวันสุดท้ายและที่เขาเป็นวันสุดท้ายในการจัด เขาก็คงได้เจอปัญหาหรือว่าเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วในเอ่อสี่วันห้าวันที่จัดนะคะเราก็ไปดูวันสุดท้ายพอดีเขาก็คงมีระบบจัดการที่ค่อนข้างที่จะ เป๊ะแล้วก็เอ่อเอ่อไม่มีอะไรผิดพลาดแบบได้ลองมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะของเมเจอร์ทางเมเจอร์เขาจะไปดูที่ centraleastville ค่ะที่ชั้นดาดฟ้าเอ่อเราไปถึงก็เช็คอินได้ประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งค่ะแล้วก็วันนั้นโชคดีมากเพราะว่าฝนไม่ตกเลยฟ้าสดใสเมฆสวยแบบอากาศเป็นใจสุดๆเราก็ขับรถขึ้นไปทางเอ่อที่เขาเอ่อบอกป้ายให้ขึ้นไปอะนะคะพอไปถึงเราก็ต้องไปเช็คอินก่อนก็ขับรถเข้าไปเช็คอินเขาก็จะตรวจวัดอุณหภูมิก็จะให้แบบให้กระดาษที่เป็นกฎมาอ่านอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ก็จะมีให้เมนูมาว่าเราจะรับอะไรระหว่างชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อกติกาของเขาก็คือ สามารถ ต่อคันคือได้แค่สองคนเท่านั้นคราวนี้เราก็พอเราเช็คอินจุดแรกปุ๊บเราก็จะวนขึ้นไปอีกหนึ่งจุดคราวนี้ก็ถึงดาดฟ้าแล้ว ก็ โชคดีว่าไปเร็วหน่อยเลยไม่ได้ต่อแถวกันยาวมากค่ะก็ค่อยๆเข้าไปเช็คอิน พอเข้าไปจุดแรกเนี่ยเขาก็จะเป็นจุดที่ให้เลขของ seat อะแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบให้เลขที่ที่รถเราจะไปหยุดอยู่ว่าเออเราจะต้องไปอยู่ที่ไหนมีแถว A B C D E อะไรก็ว่าไป รับขนมรับน้ำที่เป็นสปอนเซอร์ต่างๆของเขาไม่ต้องกลัวว่าจะ หิวอะไรพอเราเช็คอินจุดที่สองปุ๊บเราก็ค่อยๆขับต่อคิวไปเขาก็จะไปถึงจุดที่ถ่ายรูปค่ะเขาก็จะมีเป็นเอ่อจะมีเป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็มีช่างถ่ายรูปให้แล้วเขาก็จะมีหลังเลิกงานอ่ะเขาก็จะเอารูปนี้ปริ้นใส่เอ่อใส่กรอบรูปให้เราอ่ะนะ น่ารักมากแล้วก็พอจุดที่สามเราก็จะไปรับพวกของที่เป็นเอ่อพี่ๆสปอนเซอร์ นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็จากตรงนั้น ปุ๊บเขาก็จะ lead เราไปสู่ที่ที่เราต้องจอดรถเพื่อดูหนังอืมก็เขาก็จะตีเส้นไว้ให้แล้วเราเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเพราะว่ารถสูงหรือเพราะเป็นผู้โชคดีก็เลยได้เข้าไปในโซนข้างหน้าเลยแบบแทบจะหน้าสุดเลยแล้วก็ เอ่อ จะไปอยู่ริมสุดหน่อย เพราะว่ารถมันสูงเนี่ยจะบังคนอื่นเขาอะเนาะ อ่า เราชอบที่ตรงที่เราได้มากเลยนะ ที่ที่เราได้มันจะแบบ มันจะเหมือนมีเวิร์กเป็นของตัวเองอะ พอเราจอดรถปุ๊บ เราจะไม่ได้เห็นรถทางซ้ายและขวา เราจะเห็นแค่รถทางซ้าย แล้วทางด้านขวาจะเป็นแบบเหมือนเวิร์กเล็กๆของตัวเอง ให้ลงไปถ่ายรูปได้ ให้ลงไปแบบชิลตรงนั้นได้อะไรอย่างเงี้ย ถือว่าเป็นความโชคดี อ่า ปุ๊บ เราก็พอจอดรถอะไรเสร็จปุ๊บ ตอนนั้นก็ยัง อ่า สตาร์ทเครื่องอยู่ได้ค่ะ แต่เราก็ รอให้เขามาช่วยติดตั้งแอร์ให้ ซึ่งแอร์ก็จะเป็นแอร์ตู้ แล้วก็จะมีท่อ อ่า ให้เราเปิดกระจก แล้วก็เอากระจกเนี่ยงับ งับท่อแอร์เอาไว้อะค่ะ แล้วก็เขาจะมีผ้าดำมาคลุม ซึ่งก็จะทำให้ เอ่อ ถึงแม้ว่ากระจกจะเปิดอยู่ แต่ว่าผ้าดำมันก็จะทำให้ไม่มีอากาศลอดเข้ามาได้หรืออะไรเข้ามาได้ แต่วันนั้นก็อย่างที่บอกว่าโชคดีฝนไม่ได้ตก ก็เลยต่อให้จะมีอากาศลอดเข้ามา มันก็เป็นฟีลลมเย็นๆจากข้างบนตึกอะไรอย่างนั้นนะคะ เข้ามานิดๆหน่อยๆ ตรงติดผ้าก็ยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าพอลมมันพัดอะ บางทีเขาก็จะปลิว เขาก็จะอะไรก็ ก็จะติดยากนิดนึง แต่ก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็รวดเร็ว อืม ปุ๊บเราก็ออกมาถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรกันตามอัธยาศัยเนาะ เพราะว่าเป็นความตื่นเต้น เป็นความเห่อ ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ ก็เดินตื่น เดิน เอ่อ เดินเล่นถ่ายลงถ่ายรูปอะไรกันไป คราวนี้จอเนี่ยก็จะเป็นจอ แอล อี ดี ค่ะ เป็นจอที่ค่อนข้างแสงสว่างแล้วก็ใหญ่ เราอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนมากๆ มากๆเลย อ่า ส่วนห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะให้ใช้ห้องน้ำในห้างอะนะคะ ก็สามารถลงไปเดินแล้วก็เข้าห้องน้ำได้ มาตรการก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ก็คือ อ่า จะลงไปไหนก็ใส่ อ่า หน้ากากอนามัยเอาไว้ด้วย อะไรอย่างนั้นนะคะ คราวนี้เรา เรามาถึงเรื่อง เอ่อ เครื่องเสียงดีกว่า เครื่องเสียงเนี่ยเขาก็จะให้มาคนละหนึ่ง หนึ่งอันเลยอะ เป็นแบบเหมือนเครื่องเสียงพกพานะ เสียงดังใช้ได้มากๆ แล้วก็มีไวเลส ซึ่งก็เอามาวางไว้ตรงคอนโซลหน้ารถก็คือแบบวางไว้เลย เอ่อ เสียงดังเบาสามารถปรับได้ อืม แล้วคราวนี้มาถึงเวลาดูหนังจริงๆอ่ะ ดับเครื่องอะไรเรียบร้อยอ่ะ แอร์เนี่ยไม่ร้อนเลยนะคะ คือเย็นใช้ได้เลยอ่ะ เอาเรื่อง แล้วก็ แล้วก็เครื่องเสียงก็ดัง แล้วก็ไม่ดีเลย์ด้วย นั่งดูไปก็ ถือว่าได้อรรถรสค่อนข้างดีเลยล่ะ ได้ความเป็นส่วนตัวนั่งอยู่ในรถ เสียงดังอยู่ในรถได้ เรื่องที่เรา เอ่อ ไปดูก็เป็น Begin Again ซึ่งหลายๆเพลงในเรื่องเราก็ร้องเล่นได้ใช่ไหม เราก็ เราก็แหกปาก ร้องเล่นกันอยู่ในรถ ก็ไม่ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครอะไร รถก็ค่อนข้างเก็บเสียงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ สนุกตื่นเต้น แล้วก็ อืม น่ามีอีกอะค่ะ คือ คือถ้าเกิดว่าใครที่ อ่า พลาดรอบนี้ไปก็ทางนี้ก็ recommend ให้ อ่า ถ้ามีรอบหน้าก็อยากให้ได้ลองไปสัมผัส ประสบการณ์แบบนี้ดูค่ะทุกคน คิดเหมือนกันว่าถ้าเกิดว่า เอ้ย เป็นหนังเพลงหรือหนังอะไรที่เป็นฟีลแบบ หนังแบบ เพลงอะที่เราชอบอะก็คงจะสนุกน่าดูเลยอะก็คงจะเต้นคงจะอะไรในรถได้เต็มที่ไม่เหมือนเวลาที่เราไปนั่งในโรงภาพยนตร์เนาะไม่สามารถลุกขึ้นมาเต้นหรือว่าเอ่อชูไม้ชูมืออะไรได้มากนักเพราะว่าเกรงใจคนอื่นเขานะคะเอ่อนั่นแหละค่ะส่วนคราวนี้ อ่าพูดถึงราคาดีกว่าค่ะอ่าอย่างที่เราไปเนี่ยของเมเจอร์เราได้บัตรเป็นผู้โชคดีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นบัตรฟรีเมเจอร์ก็ให้เข้าดูฟรี แต่คราวนี้ถามว่าถ้าเกิดว่าต้องจ่ายเงินเนี่ย เอ่ออย่าง เอส เอฟ เนี่ยเขาคิด หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสองคนก็คือต่อคัน หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งถามว่าเป็นราคาที่สูงไหมก็เป็นราคาที่สูงแต่ถามว่ามันคุ้มไหมสักครั้งในชีวิตเนี่ย อืมเราว่าเราโอเคที่จะจ่ายนะเราเราว่าเราคุ้มที่จะ อ่าแบบชวนคนรู้ใจชวนเอ่อคุณแม่ชวนเพื่อนชวนอะไรอย่างเงี้ยไปสักครั้งหนึ่งนะน่าสนใจ น่าสนใจมากๆเป็นหนึ่งกิจกรรมที่ เออเราก็จะยอมจ่ายเพื่อเพื่อเขาแต่คราวนี้ถ้าเกิดว่าจะมีแบบเป็นประจำเลยอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะยากลำบากอยู่เหมือนกันนะที่จะสามารถมีได้เรื่อยๆเราเลยคิดว่าถ้าจะมีคงจะเป็นฟีลเป็นอีเวนต์มาเป็นครั้งๆเช่นปีละครั้งเอ่อปีละหนึ่งอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นอืมก็สำหรับใครที่ พลาดไปแล้วก็ไม่ต้องเสียดายเพราะว่าเอ่อกระแสตอบรับในรอบนี้เนี่ยเขาจัดการค่อนข้างดีแล้วก็เสียงออกมาค่อนข้างดีนะคะก็มีลุ้นมีหวังว่าเขาอาจจะมีอีกในรอบหน้าเป็นช่วงแบบหน้าหนาวปลายปีอะไรอย่างนี้ไหมก็ยังไงก็ตามฟังข่าวกันแล้วกันนะคะก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปลองเปิดประสบการณ์ใหม่แบบนี้เหมือนกันค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ episode หน้าใน Tuesday with เจ ที ค่ะ